ครับโอเคอ่ะข้อ 20 นะครับมีมี่กับเพนข้อนี้คล้ายๆกับข้อเมื่อวานเลยครับ ก็คือโจทย์บอกมาว่าเป็น sin เท่ากับ cos นะครับเป็น sin เท่ากับ cos ซึ่งเหมือนกับข้อเมื่อวานแปลว่าอันนี้คือเรื่องอะไรครับ sin เท่ากับ cos คือเรื่อง co-function นะครับคือเรื่อง co-function นั่นเอง แล้วเวลาเราคิดเรื่อง co-function เนี่ยเพราะว่า 2 มุมต้องบวกกันเท่ากับ 90 องศานะครับ เพราะฉะนั้นพี่เอามุมนี้บวกกับมุมนี้นะครับ ก็คือ 7x ลบกับ 12 นะครับ อันนี้ตีต่างไว้เนาะคือขออนุญาตไม่เขียนองศานะครับ พวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ บวกกันตรงนี้ต้องได้เท่าไหร่ co-function ต้องบวกกันแล้วเท่ากับ 90 องศานะครับ8บวก7ตรงนี้ 15x นะครับ ลบ 12 ลบอีก 33 นะครับ ตรงนี้ลบ 45 เท่ากับ 90 x ตรงนี้ย้ายไปนะครับ กลายเป็น 135 หารกับ 15 นะครับ โอเคนะ 5 35 5 2 13อ่ะ ตรงนี้จะตัดได้ x เท่ากับ 9 ถูกไหมครับอ่ะ ตอบเลยไหม ยังนะครับ โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ตัว a นะครับ a in degrees นะครับ ซึ่ง a คือ 7x ลบ 12 นะครับ แล้วแทน x เป็น 9 ลงไป ก็เป็น 7 คูณ 9 นะครับ ลบกับ 12 9 7 63 ลบกับ 12 นะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ 51 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ 51 นะครับ